True Sphere สวัสดีครับ กระผมนาย Chanchai Kongdee ตำแหน่ง Barista ประจำ True Sphere สาขาเซ็นทรัลเวสเกต วันนี้จะมา Live Demo ในหัวข้อ แนะนำ Truecoffee Application พร้อมบอกถึงประโยชน์สิทธิพิเศษที่น่าสนใจและเห็นภาพ ประจำวันที่ 26 มกราคม พุทธศักราช 2566 True Sphere สวัสดีครับ สเฟียป้องยินดีให้บริการครับ วันนี้สเฟียป้องอยากพาคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย มาเปิดประสบการณ์ใหม่ไม่รู้จบที่ร้านของเราด้วย Truecoffee Application นี้ นอกจากจะทำให้ทุกการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันนี้ง่าย สะดวกรวดเร็ว และยังสามารถตรวจสอบประวัติการเข้ารับบริการ อัปเดตเมนูใหม่และโปรโมชั่นต่างๆ ได้แล้ว ยังสามารถสะสมเพื่อแลกรับสิทธิพิเศษต่างๆ ในทุกการใช้จ่ายของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายให้มีมูลค่ามากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นเลยครับผมมาทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันนี้กันก่อนนะครับ โดยแอปนี้เป็นแอปของทาง True Coffee มีไว้สำหรับสะสม point ที่มีชื่อเรียกว่า Bean Point โดย ซึ่งวิธีสะสม point ก็ง่ายมากครับผม เพียงแค่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายชำระค่าบริการใดๆในร้าน True Coffee ครบทุก 25 บาทจะได้รับ 1 Bean Point ครับ โดย True Coffee จะมีการแบ่ง True Coffee Level ทั้งหมด 3 ระดับก็คือ Silver Gold และ Diamond ครับ สำหรับสิทธิประโยชน์แรกนะครับ เลเวลแรกก็คือระดับ Silver จะได้รับสิทธิประโยชน์เป็นได้รับ Bean 5 เท่าของทุกวันที่ 25 ของเดือนนะครับ สูงสุด 100 Bean และของขวัญวันเกิดครับ จะได้รับเป็น Bean 2 เท่าตลอดทั้งเดือนสูงสุด 100 Bean ครับผม มาต่อกันที่ระดับ Gold ครับ สิทธิประโยชน์ที่ได้รับก็คือเมื่อซื้อครบทุก 25 บาทจะได้รับ Bean 1.5 เท่า และได้รับ Bean 5 เท่าของทุกวันที่ 15 นะครับ สูงสุด 100 Bean และรับสิทธิ์ทดลองเครื่องดื่มใหม่ครับผมฟรี 1 แก้วต่อโปรโมชั่นนะครับ สำหรับของขวัญวันเกิดครับ จะได้รับเป็น Bean 2 เท่าตลอดทั้งเดือนสูงสุด 100 Bean ครับผม และยังได้รับเครื่องดื่มในเดือนเกิดของท่านอีกด้วยนะครับ และระดับสุดท้ายผมระดับ Diamond นะครับ จะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับ เมื่อซื้อ ครบทุก 25 บาท จะได้รับ Bean เป็น 2 เท่า และจะได้รับ Bean 5 เท่าทุกวันที่ 25 ของทุกเดือน สะสมได้สูงสุด 100 Bean รับสิทธิ์ทดลองเครื่องดื่มใหม่ของผมฟรี 1 แก้วต่อโปรโมชั่น นอกจากนี้ยังได้รับของพรีเมียมจาก True Coffee และของขวัญปีใหม่สุดพิเศษจาก True Coffee ด้วยนะครับ สำหรับของขวัญวันเกิดนะครับจะได้รับเป็น Bean 2 เท่าตลอดทั้งเดือนสูงสุด 100 Bean และยังได้รับเครื่องดื่มฟรีในเดือนเกิดของท่านเพิ่มอีก 1 แก้วด้วยนะครับ และพิเศษยิ่งกว่าเพียงคุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับผมดาวน์โหลดและใช้งานครั้งแรกจะได้รับบิลพิเศษไปเลย 50 บิล โดยที่คุณผู้หญิงคุณผู้ชายสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะครับสำหรับระบบ iOS ครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store สำหรับระบบ Android อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะครับ จะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ดีๆจาก True Coffee ของเรา วันนี้สเปียร์ป้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ